เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ 5 นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกับข้อ 64 กันเลย ข้อ 64 นะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงตัวแทนองค์ประกอบของระบบนิเวศในป่าชายเลน ที่จัดเป็นผู้ผลิตทั้งหมด ช้อย 1 ปูทะเล กุ้งเคย สัตว์หน้าดิน ช้อย 2 ดินเลน จุลินทรีย์ในดิน แพลงก์ตอน ช้อย 3 แสงแดด คาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ ช้อย 4 โกงกาง ต้นแสม แพลงก์ตอนพืช และช้อย 5 นะคะ สาหร่ายไฟ ปะการังสีเขียว ไดอะตอม อ่ะ ข้อนี้เขาถามถึงผู้ผลิตที่พบได้ในบริเวณป่าชายเลนใช่ไหม ก่อนอื่นเลยผู้ผลิตเนี่ยก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง เพราะฉะนั้น ช้อยไหนนะคะที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ผู้ผลิตเนี่ยเราก็ตัดออกไปได้เลย อ่ะมาไล่ดูทีละช้อยกันดีกว่า ช้อยแรกนะคะ ปูทะเล กุ้งเคย สัตว์หน้าดิน สิ่งมีชีวิตทั้ง3เนี้ยเป็นสัตว์ใช่ไหมซึ่งมันเป็นผู้บริโภค มันไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง มันไม่ใช่ผู้ผลิตเลย เพราะฉะนั้นช้อย 1ก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อ่ะ มาดูช้อย 2กัน ช้อย 2อันแรกเนี่ยเป็นดินเลน ดินเลนเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำนะคะ มันก็ไม่ใช่ผู้ผลิตแน่ๆ อ่ะ ส่วนช้อย 2ขออภัยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือแพลงก์ตอน แพลงก์ตอน ก็จริงๆแล้วมันจะมีทั้งแพลงก์ตอนสัตว์และแพลงก์ตอนพืชใช่ไหม ถ้าเป็นแพลงก์ตอนสัตว์เนี่ยมันก็จะไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง แต่ถ้าเป็นแพลงก์ตอนพืชเนี่ยก็จะสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองได้ คืออันนี้มันก็กำกวมแต่ว่าด้วยความที่ช้อย 2เนี่ยมันมีดินเลนที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต มันก็จะถูกตัดไปช้อย 2ก็เลยยังไม่ถูกต้องนะคะ ต่อมาช้อย 3ค่ะ แสงแดด คาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นช้อย 3นะคะ ก็ตัดออกไปได้เลย อ่ะ เราก็มาต่อกันที่ช้อย 4 ช้อย 4 โกงกาง ต้นแสม แพลงก์ตอนพืช อ่ะสำหรับโกงกางและต้นแสมนะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ใช่ไหม เป็นต้นไม้ชนิดที่สามารถพบได้ในป่าชายเลนด้วย และแน่นอนว่าเป็นพืชเนี่ย ก็จะสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองเป็นผู้ผลิตแน่นอน ส่วนแพลงก์ตอนพืชนะคะ อย่างที่พี่เคยอธิบายไปใน choice ที่2เนอะ ด้วยความที่มันเป็นแพลงก์ตอนพืช มันก็จะมีความสามารถในการสร้างอาหารเองได้ เพราะฉะนั้น choice 4นั่นแหละ ทั้งโกงกางต้นแสมและแพลงก์ตอนพืชนะคะ ก็เลยจัดเป็นผู้ผลิตทั้งหมดเลยอ่ะ สรุป choice 4นี่แหละเป็น choice ที่ถูกต้อง แต่ว่าเราแวะไปดู choice 5กันนิดหนึ่ง choice 5นะคะ สาหร่ายไฟ ปะการังสีเขียวไดอะตอม อ่ะ สาหร่ายไฟเนี่ยก็ เป็นสาหร่ายที่สามารถสร้างอาหารเองได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าสาหร่ายไฟเนี่ย มันจะ ไม่พบ ในป่าชายเลนนั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับ ข้อ 64 เนี่ย ก็เลย ข้อที่ถูกต้องก็จะเป็น choice 4นั่นเอง เพราะว่า choice 1 2 3 และ 5 เนี่ยก็มันจะผิดด้วยเหตุผลที่ว่ามันไม่ใช่เป็นผู้ผลิตบ้าง มันไม่ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตบ้างแล้วและมันไม่พบในป่าชายเลนบ้าง สรุปนะคะก็เลย ตอบ choice 4นั่นเองค่ะอ่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยน้องๆต้องดูดีๆว่า ต้องเลือกเฉพาะผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ผลิตที่พบเฉพาะในป่าชายเลนด้วยนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน พอดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม